โอ้ย บรรยากาศวันนี้ แต่ว่าอยู่บ้านอีนางนี่มีลมอยู่พี่น้องค่ะ เพราะว่าบ้านอีนางอยู่หน้าทะเล เดี๋ยวจะไปขนตู้ฟรีซกับพ่อใหญ่ก่อนออกไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ก่อนอีนางออกไปเฮ็ดงาน ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี <laughs> เสียดายว่าดอกไม้ตรงพุ่มนี่อีนางมันเกิดดอกบ่ใหญ่แล้วก็เกิดดอกบ่หลาย มันบ่เป็นพุ่มพี่น้อง เพราะว่าอีนางบ่ค่อยมีเวลาดูแลเนี่ย ถ้าเกิดว่าดอกไม้ตรงเนี้ย ตรงตะแกรงเนี่ย ตลอดแนวเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเกิดหลายๆ แล้วเป็นพุ่มแบบพุ่มเยอะๆ มันจะสวยมากเลยนะ แต่อันนี้มันเป็นพันธุ์อีหยังบ่รู้ค่ะ ดอกเนี่ย ดอกน้อยๆ แค่นี้ อีนางบ่ค่อยมีเวลาดูแลพี่น้อง อีนางจะไปขนตู้ฟรีซขึ้นไปไว้เทิงบ้าน Jeg har ikke nøkkelen. Kan du få? ฮะ ยังสิขนตู้ฟรีซขึ้น ขนขึ้นไปละ โอ้ย รถสกปรกอีกอะพี่น้องเอ้ย โอ้ย ภายในอันนั้นล้อวินเตอร์ ล้อหน้าหนาวของอีนางเนาะค่ะ เนาะ จะเป็นล้อตะปู พอเข้าหน้าหนาวประมาณเดือนตุลามั้ง ประมาณนะ ถ้าอีนางจำบ่ผิดนะ ประมาณเดือนตุลาอีนางกับพ่อใหญ่จะต้องเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนกันเองเนาะค่ะ บ่ได้เอาเข้าร้านเปลี่ยนให้ เปลี่ยนกันเอง ในโรงรถอีนาง อันนั้นล้อของพ่อใหญ่ อันนั้นล้อของรถพ่อใหญ่ ล้อหน้าหนาวรถพ่อใหญ่ มันก็จะหกๆ เนี่ยจักหน่อยแหละพี่น้อง <laughs> เครื่องมืออีหยังของช่างอีหยังหนาบ่รู้ เครื่องมือของพ่อใหญ่ ตู้ฟรีซตู้เย็นบ้านอีนางมีเยอะ แล้วก็บ้านฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศ จะมีตู้ฟรีซตู้เย็นเยอะแบบนี้เป็นเรื่องปกติเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอาหารแช่แข็งพี่น้อง อาหารแช่แข็งเยอะ ของแช่แข็งเยอะที่นี่นะ เขาบ่ได้ซีเรียสเด้ว่ากินของแช่แข็งแล้วมันจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นโรคนั่นโรคนี้เหอะ ของแช่แข็งหลายจ้ะอยู่นี่ ทุกบ้าน ทุกบ้านจะต้องมี อันนี้เป็นตู้ฟรีซ ตู้ฟรีซแบบตู้ยาว เบิ่งเถอะ ของแช่แข็งทั้งนั้นเลยจ้ะ ตู้ฟรีซแบบตู้ยาว แล้วก็อันนี้ก็เป็นตู้ฟรีซอีกเหมือนเดิม มีแต่ปลาแมคเคอเรลค่ะ อยู่ในนี้เต็มอะหยะอยู่ ส่วนอันนี้เป็นตู้เย็นอันเก่าจากบ้านเก่า ก็จะมีตู้ฟรีซข้างล่าง เต็ม มีแต่ปลาพี่น้องเบิ่งเถอะ ปลาแห้ง ปลาเกลือ ปลาเค็ม พ่อใหญ่ลาวเฮ็ด พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดไว้กิน ส่วนข้างบนก็จะเป็นตู้แช่เย็นธรรมดา แต่พอซื้อบ้านใหม่มาก็คือเขามีตู้เย็นให้แล้วในตู้อยู่ในครัว ก็เลยบ่ได้เอาตู้เย็นอันนี้ไปใช้ ก็เลยเอาไว้นี่ เอาไว้นี่ แล้วก็เปิดใช้อยู่นี่ เวลาพ่อใหญ่ก็ตกปงตกปลา เฮ็ดปลาหมักเกลือปลาอีหยัง ลาวก็จะเอามาแช่ตู้เย็นเอาไว้เนาะค่ะเนาะ เหม็นกลิ่นปลาพี่น้อง ตอนแรกว่าสิให้พ่อใหญ่ขาย พ่อใหญ่ลาวว่าบ่ขายว่าซั่น เครื่องซักผ้านี่ อันนี้เครื่องซักผ้าเนาะค่ะ บ่แม่นเครื่องอบ เป็นเครื่องซักผ้าจากบ้านเก่าคือกันของพ่อใหญ่ ซื้อบ้านหลังนี้เขาแถมตู้เย็นให้ แถมเครื่องซักผ้าให้แล้วพี่น้อง บ้านที่นางอยู่เนี่ยตอนซื้อเนาะค่ะเนาะ เขาแถมตู้เย็นแถมเครื่องซักผ้าให้ เพราะฉะนั้นตู้เย็นกับเครื่องซักผ้าที่เอามาจากบ้านเก่าก็เลยมาอยู่ตรงนี้ เอามาไว้แช่ของ พ่อใหญ่ลาวบ่ขาย มันก็ฮกอยู่ อีนางว่ามื้อใดสักมื้อหนึ่งสิเอาน้ำแรงดันสูงมาฉีด มันสกปรกเนี่ย แต่ก็บ่มีเวลาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย แม่กับน้องมากะว่าสิ แม่กับน้องมาอยู่นำกะว่าสิทำความสะอาดอยู่นี่ แต่ก็พากันขี้คร้านจ้ะ บ่ได้เฮ็ด <laughs> พากันขี้คร้านกันบ่ได้เฮ็ด ก็เลยนี่แหละ ตามสภาพเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้นี่พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดใหม่ ปกติมันก็จะเป็นพื้นดินธรรมดานี่ล่ะ พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดใหม่เป็นพื้นที่จอดรถ แล้วก็พื้นที่ตัดฟืนของลาว อันนี้ฟืนเพิ่งตัดปีนี้ เอาไว้ใช้หน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ นี่ ฟืนเอาไว้ใช้หน้าหนาว นี่ตะกร้า ตะกร้าใส่อัน พ่อใหญ่ลาวเผาขยะ อีนางบอกว่า เธอสิเผาเฮ็ดหยัง เธอก็เอารถขยะ เขาก็มาเก็บอยู่แล้ว พ่อใหญ่ลาวก็เผา อีนางก็ถามว่า เธอบ่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาบ่วะ จะว่าอยู่ประเทศเมืองนงเมืองนอกนี่ เรื่องจุดฟงจุดไฟ เผาฟงเผาไฟผิดกฎหมาย เขาจะแจ้งจับนู่นนี่นั่น แต่อีนางก็เห็นพ่อใหญ่ลาวเป็นคนนอร์เวย์แท้ๆ ลาวก็เผาพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านเก่าลาวก็เผา มาบ้านใหม่ลาวก็เผาจ้ะ แต่ถามว่าเขาเผาบ่ เขาเผากันบ่ ก็มีค่ะ นานๆ ทีเผาแบบพวกเศษมงเศษไม้ เผาขยงขยะเขาก็มี บ่แม่นแต่พ่อใหญ่อีนางคนเดียวดอกค่ะ แต่ว่าบ้านอีนางมันอยู่นอกเมือง บ้านอีนางอยู่นอกเมือง ก็เลยเฮ็ดได้ แต่ถ้าบ้านอยู่ในเมืองนี่เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าชุมชนมันเยอะ มันเป็นแหล่งชุมชนนะคะ อีนางน่ะเกรงใจเพื่อนบ้าน แต่ก็บ่เห็นมีผู้ใดเขาว่าหยังเด้ล่ะ ปิดโรงรถก่อน ปิดประตูโรงรถ ขึ้นบ้านกัน โอ้ย มีเวลาก็เก็บเมี้ยนจักหน่อยพี่น้อง เก็บเมี้ยนทำความสะอาดบ้านสักหน่อยหนึ่ง ท้องฟ้างามบ่มื้อนี้ ท้องฟ้าสวยนะ <laughs> อันนี้ต้นซากุระนี่ มันจะออกช่วงเดือนก่อนหน้าร้อนพี่น้อง มันจะออกดอกสีชมพู สีชมพูขาวงาม โอ้ย ต้นกุหลาบมันก็ยังมีอันที่เพิ่งจะ ย่า ที่เพิ่งจะเกิดก็มีเด้นี่ ดอกกุหลาบ มันสิเข้าหนาวแล้ว โอ้ย สิเลย มันสิเข้าหนาวแล้ว เธอยังสิมาเกิดดอกอยู่ <laughs> มันจะเข้าหนาวแล้ว เธอก็ยังจะมาเกิดดอกอีก อันนี้สิได้กินยามไหนเนาะเนี่ย เบิ่งอะ จักก็สิกิน ได้กินยามไหน อันน้อยๆเพิ่งเกิดก็มี อันใหญ่เกิดก่อนยังบ่ทันได้กินอยู่ อันน้อยๆเกิดตามขึ้นมาแล้ว <laughs> เอ้ย สะระแหน่ก็ไม่ได้กิน ปีหน้าอีนางสิรื้ออันนี้ รื้อซุ้มสองซุ้มนี่ให้มันออกไกลจากไอ้กำแพงต้นไม้ เพราะว่าเวลาตัดมันตัดยากจ้ะ ให้มันไกลออกจากกำแพงต้นไม้จักหน่อยหนึ่ง ขึ้นบ้าน เมื่อย โต๊ะนั่ง บันไดก็บ่เก็บ อีนางบ่เก็บก็บ่มีผู้ใดเก็บ ล็อกเฮ็ดหยังวะ บ่สิล็อกประตูเฮ็ดหยัง เอาขึ้นมาไว้ตรงนี้ ยังบ่ทันได้เสียบปลั๊กดอก เพราะว่ามันยังบ่ทันได้มีอิหยังแช่ แล้วก็ยังบ่ทันได้ทำความสะอาด ตู้ฟรีซ หน่วยแพรนะ โอ้ย คลิปนี้ก็พาพี่ๆน้องเบิ่งสวน เบิ่งอ้อมบ้านจักหน่อยหนึ่ง กับดอกไม้ปลอมๆ <laughs> เดี๋ยวอีนางจะเดินทางไปเฮ็ดงานแล้วค่ะ แล้วไปพ้อกันอยู่ทำงานค่ะพี่น้องค่ะ